จะไม่มีใครไปประท้วงไปชุมนุมไปปิดถนนอีกต่อไป ถ้าคนต้องการอยากรู้ได้รับความกระจ่างแต่ ไม่มีใครสนใจเขาทำไงครับเขาก็ปิดถนน สร้างความเดือดร้อนหรือสร้างจุดสนใจเพื่อให้สังคมมาดูใช่ไหม แต่ถ้าเรามีตัวบทกฎหมายเป็นที่แน่นอนมีสถานที่เด่นชัดนะบัญญัติให้มาไกล่เกลี่ยกันนะครับ สังคมนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้นแล้วก็จะไม่มีใครไปประท้วงไปชุมนุมไปปิดถนนอีกต่อไปนะ การอดอาหารการโกนหัวการกรีดเลือดเอา ผลผลิตทางการเกษตรไปทิ้งหน้าทำเนียบ ปิดทำเนียบปิดถนน อะไรประมาณนี้นะครับจะหมดได้ถ้ามีความจริงใจในของรัฐบาลที่ จะจัดหน่วยงานนะประสานงานไกล่เกลี่ยให้ฝ่าย ที่ต้องการกับ ฝ่ายเห็นต่างให้มาคุยกันนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้า บริษัทหนึ่งไล่พนักงานออกนะให้พนักงานแจ้งต่อสน.นั้นๆกฎหมายต้องบัญญัติว่า ภายใน3วัน7วันระบุเป็นที่แน่นอนนะครับว่าใครที่เกี่ยวข้องนะต้องมาชี้แจงไกล่เกลี่ยนะ ตามวันเวลาที่กำหนดนะถ้า ทำอะไรที่จริงจังนะชัดเจน ซื่อสัตย์นะยุติธรรมเอามาไกล่เกลี่ยกันผมคิดว่าการประท้วงจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะเพราะมีการพูดคุย ฝากให้ช่วยกันคิดครับ อย่าเอาแต่ด่าแต่ตินะฮะ